มันมีม็อบเด็กสาดสีบุกทำลายรูปปั้นกระทรวงสาธารณสุขปี 2564 พรรคอีแอบปั่นให้เด็กสู้แล้วก็ลอยแพเด็กเรื่องนี้เกิดขึ้นปี 2564 ซึ่งผมจำเป็นต้องพูดถึงแต่คดีความนั้นต่อเนื่องยาวมาจนปัจจุบันปี 66 ย้อนไปปี 2564 มีเหตุการณ์หนึ่งที่เป็นการปลุกปั่นให้เยาวชนออกมาใช้ความรุนแรงคือเหตุการณ์ที่เด็กสาดสีบุกทำลายรูปปั้นที่กระทรวงสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีเหตุเกิดขึ้นเมื่อเกือบ2 ปีที่แล้วกลุ่มชุมนุมเด็กเรียกว่ากลุ่มไพร่พลกลุ่มเด็กปากแจ๋วนำโดยนางสาวนิชการหรือมิมี่นางสาวเบญจมาพรหรือพลอยแก๊งทะลุวังและนี่คือไอ้กลุ่มที่อยู่เบื้องหลังน้องหยกอยู่ทุกวันนี้ได้รวมตัวกันประตูหนึ่งหน้าสำนักงานประกันสังคมกระทรวงสาธารณสุขเพื่อทำกิจกรรมเรียกว่าบุกกระทรวงทวงวัคซีนเรียกร้องนำวัคซีน mRNA ที่อ้างว่าเป็นวัคซีนคุณภาพดีฟรีมาฉีดให้ประชาชนและเด็กทุกคนทางกลุ่มได้นำพวงหรีดเขียนชื่อผู้หลักผู้ใหญ่ในสาธารณสุขนำหุ่นจำลองศพผู้เสียชีวิตโควิดมาวางบนพื้นถนนก่อนนำสีแดงมาราดและพยายามราดน้ำมันเพื่อจุดไฟเผาเจ้าหน้าที่ต้องเอาเครื่องดับเพลิงมาฉีดสกัดไม่ให้เปลวไฟทางกลุ่มยื่นจดหมายผ่านตัวแทนแล้วอ้างว่าคุยก็7 วันถ้าไม่ทำเจอแน่แล้วแยกย้ายกลับไป6 วันต่อมา 13 กรกฎาคม 2564 ได้เกิดเหตุบุคคลเข้าไปพ่นสีแดงสาดสีแดงใส่อนุสาวรีย์ภายในกระทรวงสุขได้แก่พระอนุสาวรีย์สมเด็จพระบรมวงศ์เธอกรมพระยาชัยนาทนเรนทรหน้าธนาคารสำนักงานปลัดสธ.บริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยและเป็นพระบิดาของรัชกาลที่8รัชกาลที่9และพระอัยกาของรัชกาลที่10ส่วนอนุสาวรีย์สมเด็จย่านั้นมีการสาดสีกากบาทบนป้ายกระทรวงสาธารณสุขยังมีการคล้องเชือกเพื่อดึงพระบรมอนุสาวรีย์ลงมานะท่านผู้ชมครับดูภาพแล้วกันนะว่ามันเลวทรามต่ำช้าขนาดไหนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา 17 มิถุนายน 2566 นายแพทย์รุ่งเรืองกิจผาดีโฆษกกระทรวงการสาธารณสุขเปิดเผยถึงความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวซึ่งอยู่ในกระบวนการยุติธรรมว่าเรื่องนี้มีการดำเนินคดีหลายคดีไล่ๆกันมามีการดำเนินคดีทั้งเรื่องของบุกรุกหมิ่นประมาทดูหมิ่นเจ้าพนักงานและทำลายทรัพย์สินไอ้กลุ่มเด็กปากแจ๋วมีการขึ้นศาลไปนานแล้วซึ่งกลุ่มเด็กและเยาวชนศาลท่านไม่ลงโทษอยู่แล้วที่ผ่านมาให้กลุ่มเด็กเยาวชนเข้ามาขัดห้องน้ำทำความสะอาดห้องน้ำในกระทรวงทำความสะอาดอนุสาวรีย์กล่าวคำขอโทษเรียบร้อยทุกคนคุณหมอรุ่งเรืองให้ข้อมูลว่าในส่วนผู้ที่กระทำผิดเป็นเยาวชนศาลเยาวชนได้ตัดสินลงโทษให้เยาวชน4รายที่ลงมือก่อเหตุบำเพ็ญประโยชน์เป็นเวลา1 ปีในพื้นที่กระทรวงสาธารณสุขเงื่อนไขคือทำความสะอาดทั่วบริเวณปัดกวาดเช็ดถูพร้อมทั้งให้ปฏิบัติตนพนมมือกล่าวคำขอโทษต่อหน้าพระบรมรูปอนุสาวรีย์ทุกพระองค์พร้อมกับต่อหน้าเจ้าหน้าที่บุคลากรกระทรวงเด็กพวกนี้ไม่ยอมปฏิบัติตามเงื่อนไขศาลที่สั่งพร้อมคำพูดที่ว่าไม่มีธรรมเนียมยกมือไหว้ซึ่งคุณหมอก็บอกว่าถ้าไม่ไหว้ไม่เป็นไรก็ไปติดคุกไม่แน่จริงไงท่านผู้ชมกลัวติดคุกก็เลยยอมไหว้จริงๆขี้ขลาดตาขาวไอ้พวกบ้าเนี่ยเนื่องจากว่าเวลาไปประท้วงไปสร้างเหตุสร้างการผู้ใหญ่ไปกลัวมันมันก็เลยได้ใจไงนี่เจอคุณหมอเนี่ยเอาจริงบอกถ้าไม่ยอมไหว้ งั้นคุณไปติดคุกแทนก็เลยต้องยอมไหว้เป็นยังไงล่ะไอเด็กพวกนี้ถ้าแน่จริงในหลักการก็อย่าไปไหว้สิไปยอมติดคุกเลยคุณหมอบอกฮะชัดเจนกลุ่มพวกนี้รับข้อมูลผิดๆรับรู้สิ่งผิดๆจากพรรคการเมืองหนึ่งและถูกหลอกใช้มาทำสิ่งที่ไม่บังควรในหน้าประวัติศาสตร์ไทยไม่เคยปรากฏเกิดการกระทำต่ำช้าแบบนี้มาก่อนนี่เป็นครั้งแรกผมเห็นและผมรับไม่ได้คุณหมอรุ่งเรืองย้ำว่าในส่วนผู้ใหญ่ที่ก่อการปั่นหัวเด็กคุณหมอบอกน่าจะมีการลงโทษจำคุกมิฉะนั้นไม่เป็นเยี่ยงอย่างจะกลายเป็นว่าทำเสร็จขึ้นฟ้องแล้วรอลงอาญาอย่างไรก็ตามในส่วนของมือมืดที่แอบเข้ามาสาดสีพระราชานุสาวรีย์และยังมีการคล้องเชือกเพื่อดึงพระราชานุสาวรีย์ลงมานั้นแม้จะยังจับได้ไม่หมดแต่เรารู้ตัวทั้งหมดและกำลังไล่จับอยู่แต่ที่เราพบคือไอ้พวกนี้มันเป็นกลุ่มพวกเดียวกันทั้งหมดคุณหมอรุ่งเรืองบอกว่าตนค่อนข้างเป็นห่วงเด็กเยาวชนเพราะมองว่ามีกระบวนการปั่นหัวเด็กมาตลอดใช้เด็กมาออกหน้าแต่เรื่องจริงที่ตัวเองเจอคือพอถึงวันที่ต้องขึ้นศาลคุณหมอบอกไม่มีหมาที่ไหนเลยที่อยู่เบื้องหลังเด็กเข้ามาช่วยเลยถูกปล่อยลอยแพมีแต่พ่อแม่เด็กมาไหว้ขอความเมตตาประเด็นท่านผู้ชมทราบหรือเปล่าว่าจะเรียกความบังเอิญหรืออะไรก็ดีในคดีสาดสีพ่นสเปรย์ใส่อนุสาวรีย์และป้ายในกระทรวงสาธารณสุขในช่วงกลางคืนในวันที่ 13 กรกฎาคม 2564 หนึ่งในผู้ต้องหานั้นชื่ออะไรไหมผักบุ้งเนติพรเสน่ห์สังคมคนเดียวกันที่ชอบพูดว่าสนับสนุนเยาวชนคนเดียวกับที่สนับสนุนให้น้องหยกทำวีรกรรมต่างๆนานาส่วนผักบุ้งนั้นเนติพรสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นผู้แจ้งความ3ข้อกล่าวหาร่วมกันรบกวนการครอบครองอสังหาริมทรัพย์ในเวลากลางคืนร่วมกันทำให้เสียทรัพย์และฝ่าฝืนเคอร์ฟิว